ไปดูการประชุมของวอร์รูมพาณิชย์ครับที่มีการมอนิเตอร์สินค้าทุกรายการ แล้วก็ย้ำว่าพบปัญหาเนี่ยจะแก้ทันที โดยบอกว่าหมูเนื้อแดงหน้าเขียงห้ามขายเกิน 210 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ พร้อมขอความร่วมมือห้างค้าปลีกให้ตรึงราคาขายไก่ ใช้เป็นตัวชี้นำตลาดครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกหลังจากการประชุมคณะทำงานกำกับติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าแก้ไขปัญหา และดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนและกระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะนี่ชื่อคณะนะ
อืม
หรือวอร์รูมแก้ปัญหาราคาสินค้า โดยที่ประชุมได้กำหนดแนวทางการทำงาน 3 ด้านด้วยกัน ก็คือการติดตามราคาสินค้าอย่างใกล้ชิด แก้ไขปัญหาได้ทันที ทั้งเรื่องของปริมาณราคา และต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดกรณีที่พบผู้กระทำความผิด ที่ประชุมวันนี้รับทราบสถานการณ์ราคาเนื้อหมู โดยขอความร่วมมือสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติประกาศราคาหมู ที่เป็นประกาศราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มนะครับที่กิโลกรัมละ100ถึง110 บาท ในขณะที่ราคาหน้าเขียงเนื้อแดงสะโพกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ200ถึง210 บาท ส่วนเนื้อหมูส่วนอื่นๆให้เป็นไปตามสัดส่วนราคาที่เหมาะสม ซึ่งราคาหมู3ชั้น สันนอก สันใน สันคอ จะมีราคาสูงกว่าเนื้อหมูส่วนสะโพกสำหรับปริมาณเนื้อหมูที่หายออกไปจากระบบ กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังเร่งบริหารจัดการป้อนลูกหมูเข้าสู่ระบบ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ในการดูแลราคาปลายทางเท่านั้น
ไปดูราคาเนื้อไก่ หลังจากประกาศเป็นสินค้าควบคุม ขณะนี้กำลังเร่งออกมาตรการให้ผู้ผลิตเนื้อไก่แปรรูป และผู้ครอบครองต้องแจ้งสต็อก มายังกรมการค้าภายใน ขณะเดียวกันขอความร่วมมือห้างค้าส่งค้าปลีก 3 แห่ง มีอะไรบ้างคะ แมคโคร โลตัส แล้วก็บิ๊กซี ให้ตรึงราคาเนื้อไก่เพื่อใช้เป็นราคาชี้นำตลาด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 60-65 บาท น่องไก่ติดสะโพกกิโลกรัมละ 60-65 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 65 บาทถึง 70 บาท อกไก่กิโลกรัมละ 70-75 บาท ส่วนไก่เป็นหน้าฟาร์มอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท เท่าที่ตรวจสอบยังไม่ถึง 40 บาทค่ะ อยู่ที่ 38 บาทถึง 39 บาทนะคะ
นอกจากนี้นะครับวอร์รูมพาณิชย์ได้มอบหมายให้กับกรมการค้าภายในดูแลราคาน้ำมันปาล์มครับที่ขณะนี้ราคาน้ำมันปาล์มขวดบริโภคสูงขึ้น ซึ่งถือว่ารัฐบาลนี้สามารถแก้ไขปัญหาในฝั่งของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี แต่จะทำอย่างไรให้3ฝ่าย ทั้งเกษตรกรผู้ประกอบการและผู้บริโภคอยู่ด้วยกันได้ รวมทั้งให้เดินหน้าโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ซึ่งล็อต 16 จะหมดอายุ 31 มกราคมนี้โดยดำเนินการให้เกิดความต่อเนื่องเพราะเป็นโครงการที่ลดค่าครองชีพประชาชนลงได้มาก